PAPYRUS ระบบบริหารจัดการข้อมูลอัจฉริยะ เป็นระบบบริหารจัดการข้อมูลแบบออนไลน์ โดยทำงานผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ รองรับการบริหารเอกสารตามระบบ ISO Standards จะเป็นผู้ช่วยคนสำคัญ ที่ช่วยบริหารจัดการระบบเอกสารภายในองค์กรของคุณได้อย่างง่ายดายในทุกขั้นตอน ด้วยการออกแบบระบบบริหารจัดการข้อมูลที่ใช้งานง่าย ครอบคลุมทุกความต้องการ และสามารถรองรับการใช้งานกับระบบการทำงานจริง ในการบริหารจัดการเอกสารที่มีอยู่มากมายในองค์กรธุรกิจ PAPYRUS มี Workflow อยู่ภายในตัวระบบ สามารถนำเอกสารหรือแบบฟอร์มต่างๆ ส่งไปหาคนทำงานได้อย่างถูกต้อง ระบบจะทำการแจกจ่ายเอกสารไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องโดยอัตโนมัติ โดยระบบจะสร้างและควบคุมเลขที่ของเอกสารและเวอร์ชันให้ด้วย อีกทั้งยังบันทึกการรับทราบเอกสารของแต่ละบุคคลและเอกสารไว้เพื่ออ้างอิงได้อีกด้วย PAPYRUS ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย สร้าง Workflow ด้วยการลากและวาง เพื่อให้สามารถออกแบบได้อย่างอิสระ แม้กับผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ได้ PAPYRUS เป็นเหมือนเลขาคนสำคัญ จัดการดูแลงานด้านเอกสารของคุณ สะดวกในการค้นหาหรือเรียกเอกสารข้อมูล สามารถตรวจเช็คตรวจสอบได้ตลอดเวลาว่าการดำเนินงานถึงขั้นตอนใด คอยเตือนคุณเมื่อมีเอกสารใหม่เข้ามา โดยผ่านทางระบบอีเมล และการแสดงผลบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ คุณสามารถตรวจเช็ค ตรวจสอบได้ผ่านทางออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ สามารถอัปเดตและค้นหาข้อมูลได้ตลอดเวลา ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของเรา บริษัท เวอร์ทาซอฟท์ จำกัด ในการที่จะมุ่งมั่นพัฒนา PAPYRUS ระบบจัดการเอกสารอัจฉริยะ เพื่อตอบสนองทุกการใช้งานในองค์กรธุรกิจ ช่วยให้คุณเตรียมพร้อมเข้าสู่การเป็นองค์กรธุรกิจในการแข่งขันบนเวทีโลก